ตอนนี้เราก็ลงเครื่องกันมาแล้วนะครับ สำหรับทริป หกวันห้าคืน เว้ดานังฮอยอันบาไดฮิเมใครที่พลาดโอกาสตอนนี้ก็เดือนตุลานะครับ เราจะมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าอาจจะไปที่ซาปาแทน ถ้าใครยังสนใจก็รอชมรีวิวจากคลิปนี้ก่อนละกัน แล้วค่อยติดต่อหรือสนใจทักเข้ามาในข้อความเพจก็ได้นะครับ เดี๋ยวไงขอตัวไปเอากระเป๋าก่อน <laughs> อ่าตอนนี้ทุกคนขึ้นรถกันหมดแล้ว
นั่งหลังนั่งหลังตลอดได้ปะเนี่ย
เอาเอาหายไปเลย
พร้อมกันหรือยังครับ
เออ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปก่อนนะฮะเดี๋ยวไกด์ถ่ายให้ คือว่าระหว่างทางจากนี้ไปเมืองเวนี้ประมาณอยู่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ครับผมอาจจะแวะกินอะไรก่อนไหมครับ
อืม ครับ เออแนะนำเหรอครับ
เออคือตอนนี้เออถ้างั้นเดี๋ยวกายพาไปกินอาหารขึ้นชื่อของเมืองดานังก่อนนะฮะเราลองท้องก่อนค่อยไปได้ไหมครับดีไหมฮะกลัวทุกคนจะหิวนะครับเออไอ้เงินดีกว่า
แวะกินอาหารมื้อแรกครับ ที่ร้านบาอะไรนะบาเมา ใช่ไหม ชื่อนี้ป่ะ อืม ลองดูไกด์แนะนำว่าอร่อย ลองชิมดู อืม ไม่ตัด มื้อเย็นครับ ที่ดานัง เราวันนี้ มาแวะกิน ทุกคนรีวิวว่าร้านนี้คือ
กินที่เหรอป้าป้า
เป็นไงบ้างครับ พอได้ไหมครับ
โอเคค่ะ
ถูกปากใช่ไหม
อร่อยค่ะ อร่อย
อืม อ่า ต่อไปเราจะได้ไป เข้าโรงแรมกันแล้วนะครับ เนี่ยอะไรนะ
มาม่ากุ้งจะโรยหน้าเหรอ มาดานังต้องมากินนี่ ถ้าไม่กินเนี่ยถ้าอันนี้ไม่ถึงดานัง ร้านอร่อย ร้านอร่อยของดานัง ไม่ใช่มาม่านะจ๊ะ
<laughs> วิดีโอครับ
ไปไหนไปด้วยขอแค่สองบาทสองบาทสองบาท
เป็นวิดีโอ
เราไม่ถ่ายรูปเอาด้วย
เงินไม่เอา เอาเป็นทอง
ฮะ ไปไหนไปด้วยขอแค่สองบาท
เขาขบวน โซดารถ โซดานังเลย
ใช่ ตอนแรกเราจะเป็นคันนี้นะครับ มากับทริปเรา วี วี ไอ พี อัปเกรดเป็นมินิบัสเต็มเหนียวเลย เจ๋งเลย เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ต้องถอดเสื้อก่อนเริ่มร้อนแล้ว <laughs> ตอนแรกก็ ตอนแรกเหมือนพี่จะใส่มาเหมือนกันไม่ใช่เหรอหรือไม่ใส่
นะ
เสื้อแขนยาวพี่ใส่เปล่า
มีอยู่
อะไร
แต่ส่วนใหญ่ผมไปไหนผมก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้โห
ไปญี่ปุ่นผมก็อย่างเงี้ย
ไม่หนาวเลย
ไปจีนอะไรอะไรที่อะไรนั่นก็
อืม โอเค
เตรียมเสื้อแบบนี้มา
ขึ้นรถ
เออ
ไป หมื่นละสิบหกบาท
หมื่นละสิบหกบาท
ใช่ เมื่อกี้สี่หมื่นถึงสี่หมื่นห้า ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะครับ นี่รถของเรา นี่ ไปหาเช็คอิน โอ้ กล้องเป็นฝ้า ฝ้าขึ้นกล้องเลย เราเดี๋ยวเราแบกกระเป๋ากันไปครับทีนี้เข้าห้อง เดี๋ยวให้พี่แก้วจัดการอีกทีเรื่องแบ่งห้องเช็คอินกันอีกที โอเคครับ โห กล้องไม่เป็นฝ้าขนาดนี้ service เป็น service ที่เตรียมชาร์จน้ำสองขวดเท่านั้นที่พี่ดูแล
แรกที่แรกอะสองเอสองคืน ผมเหลือบมาเห็นรูปที่นี่
อืม
ผมก็เลยเปลี่ยนที่นี่
บรรยากาศใช้ได้เลยครับ ห้องพักคืนนี้ของเรา นี่ห้องสวย แจ่มไหมพี่ คืนแรกคืนนี้
ได้
บรรยากาศข้างนอกก็ work มาก
ไปดูบ้านฮอบบิทกัน
เออเออเออ
น่าจะตึ๊ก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 อะไรน่าจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ตรงเต้งตรงเต้งเมื่อกี้ใช่ไหมโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจกัน โอเคครับ ไป พร้อม บรรยากาศยามเช้าครับของที่พักวันนี้ <coughs> ล้อมรอบไปด้วยภูเขา โอ้โห
ไปดูทางนู้นก่อนครับ
ฮะ
เดี๋ยวจะลงตรงนี้เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อน
ด้านนู้นเหรอ ได้หมดอะ ทางไหนก็ได้พี่เราอะ
ทางนี้ก็ได้
ไป มีเห็ดโคนสามหน่อใหญ่ๆ จะพาพี่แก้วไปถอนเห็ดโคน <laughs> สำรวจที่พัก เดี๋ยวกรุ๊ปเราวันนี้ก็น่าจะออกสำรวจกันแล้วล่ะครับ อืม โอ้ เป็นสระว่ายน้ำใหญ่เลยนี่หว่า อืม อืม สวยงามที่พักคืนแรก อ่า นอนแช่แป้งก็ได้เนี่ย ถ้าเรามาถึงบ่ายกว่านี้หน่อยอะนะ โอ้ เยี่ยม ว้าว น้ำเป็นเงาเลยพี่ ว้าว โอ้โห
ขอของฟรี
เออว่ะ เฮ้ย แต่ว่า เออ จริงๆ ถ้าเป็นกลางวันน่ะ มาเล่นน้ำมาสุดยอดเลยนะเนี่ย เออ ได้พักผ่อน
แดดมีที่ลงแล้วก็อะไรเนี่ย
เออ อ๋อ นี่โซนนี้เด็ก เห็นไหม โซนเล็กๆ เออ มา มันเหมาะพาครอบครัวมาเล่นนะนะ
อืมบ้านเขาปิด
เออ
แต่ว่าถ้าเข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ผมก็ถ่ายรูป
อ๋อ เป็นฉากเฉยๆ ด้านนี้นะครับ อ๋อ เฮ้ย บรรยากาศดีพี่ สะพงสะพานทำ work มากเลย ชื่อว่าอะไรนะตรงเนี้ย ชื่อจริงๆ
อะไรนา
อ่านออกเหรอ
นาอะไรสักอย่างจำไม่ได้
เดี๋ยวเราเช็คอินให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเขาชื่ออะไร ที่นอนคืนแรกเรา ตื่นเช้าๆครับ ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ แต่ที่นี่บรรยากาศดีมาก
นะ
มันเหมาะกับมาเล่นน้ำมากับครอบครัวมากับแฟนนะนะ ดูแล้วดู ที่ถ่ายรูปตอนนี้ก็น่าจะประมาณหกโมงครึ่งนะครับ โอ้ยที่มุมถ่ายรูปเยอะเลย อืม โอ้โห นี่คือเบื้องหลัง นี่ อันนี้ถ่ายแล้วเหรอเนี่ย เออ เป๊ะ โอ้โห รู้มุมอีกนะฮะ แหม มันใช่จริงๆ
เห็นมุมนี้เห็นบ้านสามหลัง
อืม พี่แก้วพารีวิวนะครับ นี่บ้านอะไรครับพี่แก้ว ฮอบบิทป่ะ
เป็นสามหลัง
เป็นสามหลัง อันนี้มันพักได้จริงไหมวะเนี่ย <laughs> เอาไปถ่ายรูปเฉยป่ะ เป๊ะ อา เอานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดเช็คอินอีกที่หนึ่ง มาชมประวัติศาสตร์ของชาวเวียดนามกันนะครับ ก็ตอนนี้จะมาชม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะที่นี่ เป็นหลุมที่ทหารเวียดนามขุดเป็นอุโมงค์อะนะครับ ตอนสู้รบกับอเมริกา อา <laughs>
ไกด์ยาวไหมฮะ
ไกด์ก็ชวนคุยครับ สนุกสนานเฮฮา <laughs>
มีแต่แกนบักกะโพด
อืม นี่ครับบรรยากาศคล้าย ๆ กับสมรภูมิร่มเกล้าอะนะครับ ซากอะไรพวกเนี้ยคล้าย ๆ กัน อา แล้วก็คล้าย ๆ กับสมรภูมิตรงบ้านหมากแข้งอะนะครับ บรรยากาศใกล้เคียงกัน
เอาแต่เย็นดี
เนี่ยเหรอหลุมที่พี่อยากลงเหรอพี่
ไม่ใช่
อ้าวเหรอ
อันนี้เขาไว้ระบายอากาศ
เออเขารบแบบกองโจรน่ะ
อ้าวเหรอ แล้วเขาจะมีให้ลงไหม
เราจะลงไปอยู่เลย
แต่คุณกับผมไม่น่าจะลงได้
โอ้ย มันลึกขนาดนี้เลย
อุโมงค์อย่างนี้ป้า ตัดโบน้ำซัง
แต่ก็อยู่ได้เฉยนะครับ โอ้ ทรหดน่าดูเมื่อก่อนนะ
เป็นถ้ำเลย
อืม
ลึกมากนะ
ลมขึ้นมาไหมฮะ
อืม
ลมขึ้นมาครับ
นี่คือบรรยากาศนะครับ
อย่าให้อะไรหล่นแล้วนะเอาไม่ได้ ลึกเลย ลึกมาก
แว่นตาคุณน่ะนะก้มไปเข้า
แล้วก็ว่างั้นแหละ
โอ้เย็น
โอ้โห
ใช่มันเย็น ลมมันเนี่ยลมมัน
เย็นออกมาเลย
แม่เจ้า
ก็พอเขาอยู่ได้เนาะ
โอ
ทำไป้ ไรฝรั่ง ยังลึกเลย
สองปล่องปล่องที่สองเลยนะ
แค่เห็นก็เสียว ใจไม่ดี ชะโงกไปไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
สองคนคนละสองสอง
อืม อืม มาชมพิพิธภัณฑ์นะครับ ประวัติศาสตร์ เป็นมิวเซียม ประวัติการรบของเวียดนามครับ อืม นี่ต้องเปิดขึ้นมาก็เจอแอคแรกต้องโพสต์ ทีนี้เราก็จะมาชมไปทีละแผ่นภาพ อ๋อ นี่เป็นภาพภายในครับ ภายในอุโมงค์นะครับ ตัวอย่างให้ดู พี่แก้วเอาเปล่า
ดาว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 
กดสองที อ่า โอเค หนึ่ง สอง อ้าว สิบ เก้า แปด
มาแม่
สมใจ สมใจ ได้มุดลงสมใจ อ่า โบกไม้โบกมือหน่อย
สนใจ มาเลยมาเลยมาเลย มาถึงแล้ว สงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหม
โอ้ ไม่แน่ใจครับ
เหรอ
รู้แค่ว่าตอนนี้เราได้ลงรูกันแล้ว
ได้ลงรูกันแล้ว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 
เออ
ลงแล้วไปไหนนะ
ไปไหนไม่รู้ อาจจะไปทะลุอีกที่หนึ่ง
เอาเหรอ
เออ จริง เข้าไปดิ
ไม่เอา
มันแจ้งอยู่ข้างล่างปะเอาเปิดไฟฉายมือถืออะ
ไม่เอา มามามา
เอามีไฟอยู่หลอดนึง ไปไปดูไฟหลอดนึงเร็ว
ไม่ไปแม่
เอาไม่ไปเขาไปหมดแล้วนะ ไปละ
เหรอ
ลงมาลงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ถ่าย อุ้ย
โอ้ สุดยอด
อุ้ย
อืม
เกิดมันถล่มลงมา
ไม่ถล่มหรอก เขาอยู่กันเป็นร้อยเป็นพันคน ทหารเวียดนามอ่ะ
เฮ้ย
อืม
เอาแดงเอาไปฉายแม่
เปิดเลยมือถืออ่ะ
อยู่ไหนเปิดไม่เป็นว้ายเอาแล้วเดินไปไหนเนี่ย
โอ้โห เป็นของจริง
เดินไปไหนโอ้ย
เอาละครับ เราก็
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาเปิดไฟฉายก่อน
เขาทำได้ยังไงอะ
อืม
ไปไหน กลับได้ไหม
กลับไม่ได้
โอ้ไม่เอาแม่เดินกลับทางเก่า
ไปแล้ว
โอ้ยไม่ชอบ แม่ไม่ชอบ
ที่แคบๆเหรอ
โอ้
โอ้โอ้เขาอยู่กันอย่างนี้เมื่อก่อนน่ะ
แต่มันเย็นนะ มันทำไมเย็นนะ
ดินใต้ดินชื้นขนาดนี้ลงไปเร็ว
ไม่เอาไกลไหมเนี่ย ไม่ไป กลับแม่กลับ ไม่เอา
อ่ะขึ้นไปขึ้นไป
กลัว กลับแล้ว
เอาแล้วหนีขึ้นไปหนึ่งคน
ไม่เอา ไม่ได้กลับเอา
กลับไปแล้วหนึ่งกลับไปแล้วสอง
ไม่เราเป็นโรคไม่เหมือนคนอื่น
อ่าครับ เอา
ไม่ไปหรอก
เอาไม่ไหวใช่ไหมครับ
มันลื่นมันลื่น อย่าต้องถอยแล้ว เห็นบอกว่าลื่นลื่น
เขาบอกว่าลื่นนะครับไม่รู้ลื่นอะไรกัน แล้วก็ไปกันต่อ มีช่องอื่นด้วย อืม อันนี้พี่หาเลข
คนต้องดูแลตัวเองกายด้วยนะครับ
อ๋อเขาฝังสายไฟมั้ง
อันนี้เขาบอกว่าเด็กคลอด
อืม
แล้วก็ทำอู่ไว้อย่างนี้ใช่ไหมทำอู่เลี้ยง
โอ้โห
เลี้ยงกันไว้อย่างนี้อู่ไม้อ่ะ เขาไม่ใส่สาร
ระวังหลุมด้านขวานะครับ
เอาทำไมมันไม่สว่างอ่ะ
ไม่ได้เปิดแฟลชครับ
ระวังขวาเด้อเป็นหลุมแล้วนะเกีย
ระ
ระวังด้านขวามีหลุมนะคะ
โอ้โหเป็นสิ่งมหัศจรรย์ครับว่าไม่รู้เขาอยู่ในรูแบบนี้ โอ้โหเขาขุดกันอยู่ได้ สุดยอดมากครับ
กำลังประชุมกันค่ะค่ะ
เดี๋ยวหากล้องก่อน
อืม
กล้องหาย
พามา นี่สาระครับ และต่อไปก็จะกลายเป็นความบันเทิงล้วนๆ ตอนนี้อยู่ในหมวดสาระที่เมืองเว
มองไม่เห็นเลยนะผมว่า
โอเคค่ะ
เพราะว่า ลุงโฮฝาก
อืมก็มีจำลองนะครับโอ้มีน้ำหยดหยดเต็ม
ทุกคนคือให้ กำลังใจคุณทหาร
เฝ้าอยู่
ผู้ควบคุมทหาร
สองท่าน
คือได้รวมกัน
นั่งปรึกษาคุยกันอยู่
มันมีลงไป
ทางลงไปอีกชั้น
แต่สำหรับคน
ตัวเล็ก
น้อย
สำหรับลูดลงไปใช่ไหม
ไม่
สำหรับไหลลงไปข้างล่าง
เดินได้
นี่เขาตัวเล็กเขาเดินไปได้
รีบเข้าไป
ใช่
นะฮะชนะหลายรอบ
สุดยอดอ่ะ
ครับผมใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วก็มีเนี่ย
ดูสวยเนาะ
มันมีชั้นใต้ดินไปอีก
ดินเขามันเหนียวจริงๆเนาะดินเขา
ห้องซ้ายมืออีก
ของเขามันเขาไม่มีหินเขาเลยขุดหลบมาได้
เออ เออเขาเป็นเขาดินไง
ได้คืนไหม
อ่า
ไปกันต่อครับกวนเรา
เขาดินไง
ค่อยๆกันไป
แล้วดินเหนียวด้วยนะทีเนี้ยดินเหนียว
ดีนะที่เป็นคนไม่ค่อยสูงอะ
ใช่ไหม
เลยไม่ชน
สงสารแต่เราเราเราไปเดินได้เต็มที่เนาะ
แล้วก้มๆก้มๆกันไปครับ
นั่นแหละตอนที่ขึ้นนั่นเลย
นี่คือห้อง ห้องนอนนี่คือห้องนอน
อืม
ครับระวังครับระวัง
ระวังลื่นนะคะ
ระวังครับ
ห้องเดียวไม่ได้ค่ะเช้าเมื่อกี้นี้
เดินดีครับ เชิญครับเอามือมา
ห้องนอนก็มีแค่เนี้ย
ตรงนี้มี
มือระวังลื่น
หินอยู่ก้อนหนึ่ง
โอเคครับระวังลื่นนะครับเดินดีๆนะครับ
หัวตอนนี้ก็ชนแล้วนะครับเนี่ย
เอามือมาเอามือมาเอามือ
โอ้โหก้มก้มก้มกันอยู่
ระวังลื่น โอเคเดินดีๆครับ
โอเค
เอามือนะครับ โอเคครับเดินดีๆรองเท้ามันลื่นนะครับ
โอ้ย
มันไม่มีที่จับเออเชิญนะครับทางนี้ครับ เชิญนะครับ
อืมดูรูของทหารเวียดนามครับ
ไม่ลงล่างอีกครับ
เอ๊ะ
จะลงอีกไหมครับไม่ไม่ลงเลยใช่ไหมครับแบงค์
ไม่ลงแล้วครับ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว เดอะแก๊งก็ไม่ไหวแล้วเอ๊ะ
เดี๋ยวแก้วไหวไหม
มีอะไร
ข้างล่างก็จะมีอีกครับ
พี่ พี่แก้วนี่ไปสุดอยู่แล้วถ้าถามอ่ะ
โอ้ พี่แก้วมาหมดหรือยังครับพี่แก้วครับ
พี่ยังไม่เคยมา
ไปสุดทางหรือยังครับ
ไม่เคยมา แต่ถ้าไปก็ไปได้
อ๋อ
ถ้าพาไป
ครับผม
โอ้มันก็ลึกน่าดูแล้วเนี่ยลงมา
เออทางขึ้นทำไมมันเหนื่อยเนี่ย
เออมันลงลงเรื่อยๆตอนขึ้นเนี่ย
อี พี นี้ก็
ลงไปยี่สิบสามสิบเมตร
กล้อง
สารภาพ
จะเป็นแนวตั้งนะครับ
สารภาพมอบตัว
เอ้ย ถึงทาง อ๋อ การ
แม่ได้อิสรภาพแล้ว
โอ้ เป่าปากแล้ว
เก่งมากอ่ะ ขาลากเลยอ่ะ
โอ้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ อึ๊บอ่า
น้องตาถ่ายรูปให้หน่อย
เยี่ยม
รักก่อนรักก่อนรักก่อนเลย
ถ่ายมาสิรูปอ่ะรักกันไหม
สองสามขอเล่นไว้รูปนึงนะคะ สองสาม
ไปกันต่อครับไป เออเรามาเดินชมตลาดกัน จะไปเดินริมแม่น้ำก่อนไหมหรือว่าจะเอาแค่แถวนี้พอริมแม่น้ำเนาะโอเค เราส่งกรุ๊ปเราไปกับไกด์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ ข้างในพระราชวังเวละฝากไกด์ดูแลต่อพอดีมาแล้วแล้วก็ เคยเข้าไปหลายรอบแล้ว ครั้งนี้ก็เลยไม่ไปก็เลยฝากเป็นหน้าที่ไกด์ไป อ่า ตรงนี้ก็เป็นตลาดครับ ก็มีชุดเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ชุด
อ่าวใหญ่
อ่าวใหญ่ ชุดอ่าวใหญ่นะครับ สวยๆเยอะแยะเลย ราคาก็ไม่รู้เท่าไหร่ หมวกด้วย เห็นนุ่มนิ่มกับน้องกุ๊บกิ๊บโดนโดนไปก่อนละ <laughs> โดนฟันไปก่อนละ ซื้อหมวกมาคู่หนึ่ง
เคยซื้อไปสามใบร้อย
อ๋อ เขา
เมื่อก่อนผมมีน้องคนหนึ่งเขาฝากซื้อ
เออ
ผมก็ซื้อไปสามใบร้อย
สามใบร้อย
แล้วก็ทุกวันนี้น้องมันยังไม่มาเอาเลย
เออแต่
ตั้งแต่ตั้งแต่คราวที่แล้วอ่ะ
โอเค วันนี้น้องนุ่มนิ่มกับน้องกิ๊บก็โดนไปใบละร้อย
ไปแล้วประมาณร้อย
<laughs> ใบละร้อย
ที่คิดได้คือเงินไทยคือแปดสิบบาท
<laughs> เออใช่ โดนไปแล้ว <laughs> อ๋อเมื่อกี้พี่ว่าหมายถึงร้านกาแฟตรงนั้นใช่ไหม
ร้านกาแฟร้านอะไรพวกนี้เขาจะนั่ง
อ๋อ
อย่างพวก พระ
นู่นนู่นพี่มาแล้วเรือเรือ ที่เราว่าจะ <coughs>
เรือที่ก่อน
ใช่ ที่เราจะล่องกันนะครับ เดี๋ยวรอเช็คราคากันอีก ยกหนึ่งกับไกด์ว่าเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวมาดู ถ้าเป็นราคาเหมาและหารคนกันอาจจะดูไม่แพงเท่าไหร่หรอก น่าจะล่องได้ แต่ส่วนตัวผมแล้วอันนี้ยังยังไม่ยังไม่อินเท่าไหร่ อาจจะไม่ล่องกับเขา แต่จะเก็บไว้ล่องที่ดานัง ผมว่าน่าจะได้อีก feel หนึ่งไปดู ดูไอ้มังกรพ่นไฟตอนสามทุ่มเนี่ยล่องตอน
อ่า
ตอนนั้นเออ
เออผมก็ยังลืมถามเลยว่า ตอนที่ผมเคยดูผมไม่เคยเห็นเรืออยู่ใน ในแม่น้ำ
มีมีมี
มีใช่ไหม
มีวันนั้นไปเราเห็น
เออผมอาจจะไม่ได้สังเกต
เออผมดูอยู่มีแบบกรุ๊ปล่องอยู่คืนนั้นอะผมดูกับไอ้ปาล์มอยู่ ยังคิดเลยว่า
อ่า
โอ้เขามีแบบนี้ด้วย เป็นเรือล่องดู แล้วก็จะชะลอชะลอริมฝั่งนิดนึง
ก็จะจะดูแค่ตอนที่มันพ่นแค่นั้นแหละผมจะไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลยว่าเป็นยังไง
ตอนพ่นเลย <laughs> เออ
ผมก็เลยเอ๊ะผมก็สงสัยอยู่ว่าเออมันมันมีมันมีไหม
อืม
ที่เรือที่ไปกลางแม่น้ำ
อือฮึ
ถ้างั้นก็ดี
work เลย
ดูเรือใกล้ๆ
โอเค
มีมาหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวไงรออีกกลุ่มหนึ่งของเรานะครับ ออกมาจากพระราชวัง พอเดี๋ยวแก๊งออกมาจากพระราชวังเดี๋ยวมาเช็คราคากันดูอีกที เพราะเราไปเช็คอินก่อนเนาะ เพราะเขาน่าจะล่องให้อากาศดีๆกว่านี้หน่อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปกินข้าวกันที่ไหนวันนี้ เดี๋ยวลองวางแผนอีกที ก็คือของเราเนี่ยถ้าจัดแบบ fix เลยอ่ะ มันก็จะกลัวว่าจะพลาดบางที่ อ่า แต่ถ้าพอเราไม่ fix เนี่ยมันก็จะดีหน่อย พอมีเสนอแล้วก็มาดูกันว่าไหน work ไม่ work แล้วก็ตัดสินใจกันไปก็ไป
ใช่
เออ เราไม่เหมือนทัวร์แบบว่า
ทัวร์ที่ต้อง
ที่ว่า
fix เลยว่าต้องไปที่นี่ที่นี่ที่นี่
ใช่ที่ต้อง fix ต้องต้อน ถ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาก็คุยกันเฮ้ยดีกว่าตรงนั้นตรงนี้เราก็ไปได้ อืมโอเคครับยังไงรอดู